หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตำซั่ว
โอเค เครื่องมีอะไรบ้างคะ แนะนำเพื่อนๆหน่อย
มีข้าวปุ้น
อืม
ปลาร้า
อืม
มะนาว
มะนาวกับอะไร ลูกแดงๆอ่ะ บะเขือเทศ โอ้ย ลูกข่อยบ่จักบะเขือเทศพี่น้องเอ้ย อ่ะจัดไป เอาเส้นข้าวปุ้นลงก่อนไป กำลังใจเยอะเนาะ โคลา กำลังใจ อ่ะ ใส่ข้าวปุ้น นั่งลงโคล่านั่งลง ใส่ดีๆ หยุมใส่ไว้ๆ พี่น้องอยากแล้วละหันนะ เออ โอเค ใส่เลย น้ำข้าวปุ้นข้าวปุ้นนี่แช่น้ำซะก่อนเด้อพี่น้อง เวลาเขาตำซั่วมันจังคัก เอาใส่หมดเลยลูกเผื่อพี่น้ำด้วย ไป อืม ไปเลย โกด้าบอกว่า เร็วๆหน่อย ฉันหิวแล้ว พี่จะไป
ฉันไม่ได้แบ่งเธอจ้ะ
อืม เร็วๆพี่จะไป โคล่าหิวแล้ว ไปพอแล้ว เอาใส่มะนาว วางก่อนมา วางก่อน
บีเลยละ
อืม ใส่มะนาว อืม ทิ้งลงไปเลย อืม ใส่มะเขือเทศ ฉันจะรอรอเธอแล้วนะ อ่า ฉันไม่ไหวแล้ว ว้าว ยวกเลยค่ะ บาทนี้ ยวกยังไงคะแม่ค้า ก็ <laughs> คือแต่ว่า เข้ากันบ่น้อนะเนาะ
ลืมน้ำตาลค่ะ
อืม โอเค ยวกต่อเลยค่ะ อืม โอ้โห มีอะไรมากินกับน้ำแน่เนี่ย
แคบหมู
แคบหมูอร่อยเลย อือหือ อย่างนี้มันต้องใช้บ่วงมาตักแบบคำโป่มๆแล้วแหละ ไปเอาบ่วงมาตักดีกว่าแม่ว่า เดี๋ยวแบตแม่เต็ม เอ้ย เดี๋ยวแบต เดี๋ยวเมมโทรศัพท์แม่มันเต็ม มันควรเทียนควรเทียน ให้มันชวนเทียนแหน่นั่นมันเนาะ ให้มันไปชวนเทียนอยู่แสเจ้าก็ว่าไป
น้ำมือเช้านี่
เนาะ
ออกทางเลย
เนาะตัดถีเนาะ
มัดไปเบิดเพื่อน ตอนเช้าปล่อยเพื่อนกับเอ้ย
เสิร์ฟสาย
เออ
บ้านเหนือหอดบ้านใต้
ทะลุเบิด พอแล้ว
อาร่าโซอาร่า
อู้กินหยังนี่เต็มเลยเนี่ย บวกได้นี่บวก บวก
เอาอันนั้นเทลงหูมันเด้อน้ำเกลืออันนี้ น้ำเกลือ ตักสดเลยลูก
บอกถึงของยังไง แม่น่ะมันก็ นี่แต่หน่วยงาม
โทรศัพท์อยู่ไหนล่ะจะไปนอนดูโทรศัพท์
เป็นห้อง
ก็ได้เห็นหนาแล้วไอ้เวน
เออ
โอ้ยไปไหนใส่ตู้ไว้ให้เลย
แต่คนรู้มาจังไดวะเนี่ย เปิดไฟแล้วหันมาแล้วพี่แต่อันไทยกันเองเบิดวะเนี่ย
ลูกแก๊งเลยนะ
ตอนแรกคิดว่าวัยรุ่นเนี่ยไปนั่งแถวนั่นน่ะ
เออ มาหน้าแล้วอุ้ย ลูกแก๊ง